แต่ละวันชาวชุมชนบ้านหนองตราดน้อย ตำบลชุมเห็ด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ จะคัดแยกขยะภายในบ้าน เพื่อเตรียมเก็บไว้ส่งให้ธนาคารขยะรีไซเคิลคุ้มครองชีวิต ของเทศบาลเมืองชุมเห็ด ผู้ใหญ่บ้านหนองตราดน้อยเล่าว่าจุดเริ่มต้นของโครงการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทาง เกิดจากการทะเลาะกันของคนในชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากการไม่คัดแยกขยะ และนำมาทิ้งรวมกันจนนำไปสู่การตกลงกันว่าในชุมชนแห่งนี้จะไม่มีถังขยะมาตั้งหน้าบ้าน
ก็เมื่อก่อนนะคะก็จะมีถังที่เทศบาลนำมาตั้งไว้ที่หน้าบ้านนะคะก็ในแต่ละครัวเรือนก็จะนำขยะมาทิ้งโดยที่ไม่ได้มีการคัดแยกก่อนนะคะมันก็เวลามาทิ้งกว่าทางเทศบาลจะมาเก็บมันก็จะเกิดการ เน่าค่ะส่งกลิ่นเน่าเหม็นนะคะและทีนี้หน้าบ้านที่มีถังขยะก็จะโวยวายนะคะว่าคนอื่นเอาขยะที่มีกลิ่นเน่าเหม็นมาทิ้งทำให้ ส่งกลิ่นเน่าเหม็นนะคะอันนี้ก็เลยเกิดเรื่องกันนะคะ
แล้วผู้ใหญ่นำเสนอปัญหาไปที่ไหน
อันนี้ก็เลยเสนอปัญหาเข้าที่ประชุมนะคะก็เลยมีการประชุมประชาคมกันก็เรียกประชุมทุกหลังคาเรือนนะคะให้มาร่วมประชุมกันแล้วก็หาข้อยุติว่าเราจะแก้ไขปัญหายังไงนะคะ
แต่ละเดือนเจ้าหน้าที่ของเทศบาลเมืองชุมเห็ดจะตระเวนรับขยะพลาสติก ขวดแก้วและขยะรีไซเคิลอื่นๆจากชาวบ้านเดือนละครั้ง พร้อมจดบันทึกทั้งปริมาณ ประเภทขยะและมูลค่าของขยะ ที่แต่ละครัวเรือนนำมาเข้าร่วมโครงการไว้ในสมุดคู่ฝาก จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะนำขยะรีไซเคิลที่เก็บรวบรวมจากชุมชนไปขายที่ร้านรับซื้อของเก่าและนำเงินเข้ากองทุนบุญธนาคารขยะรีไซเคิลคุ้มครองชีวิต เมื่อสมาชิกเสียชีวิต ก็จะนำเงินดังกล่าวมามอบให้เป็นค่าจัดการศพ แบ่งเบาภาระให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ให้คัดแยกขยะต้นทางแล้วก็มีการทำธนาคารขยะ MOU กับทางเทศบาลนะคะมีการคัดแยกขยะรีไซเคิลแล้วก็มีการทำธนาคารขยะรีไซเคิลนะคะโดยขอสมุดธนาคารขยะค่ะก็คือนะคะก็จะเป็นสมุดธนาคารขยะนี้นะคะที่ทางชุมชนของเรานะคะก็มีการทำนะคะ เพื่อเป็นเงินฝากแล้วก็เวลาเสียชีวิตก็ เป็นเหมือนมีเงินให้กับชุมชนได้นะคะ
ชุมชนบ้านหนองตราดน้อยนับเป็นชุมชนต้นแบบที่สามารถกำจัดขยะและคัดแยกขยะได้ตั้งแต่ต้นทาง แต่ก็ยังประสบปัญหาการกำจัดขยะเปียกหรือเศษอาหาร เทศบาลเมืองชุมเห็ดจึงได้ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการจัดการขยะมูลฝอยอย่างครบวงจรกับชุมชนบ้านหนองตราดน้อย เพื่อให้เกิดความร่วมมือกันระหว่างเทศบาลเมืองชุมเห็ดที่มีภารกิจในการเก็บขนและกำจัดสิ่งปฏิกูลมูลฝอยด้วยการสอนวิธีการทำปุ๋ยหมัก ซึ่งเป็นวิธีการกำจัดขยะมูลฝอยให้มีประสิทธิภาพและถูกต้องตามหลักวิชาการ
เทศบาลก็ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้แต่ละกลุ่มแต่หมู่บ้านนะครับได้ร่วมกันร่วมกลุ่มกันนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของเราให้บริการในการเก็บขยะที่พี่น้องเราเก็บไว้เอามาเพื่อที่จะมาคัดแยกแล้วก็จำหน่ายนะครับแล้วก็มีกลุ่ม ธนาคารขยะที่เป็นสมาชิกนะครับก็จะได้ เงินจากตรงนั้นมาเป็นค่าในการดูแลเรื่องสวัสดิการกับชุมชนของเราก็เป็นหนึ่งนโยบายที่เราคัดแยกขยะให้น้อยลงนะครับให้น้อยลงให้มีปริมาณน้อยลงแล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนเรามีกลุ่มอาชีพนะครับกลุ่มสวัสดิการนะครับในการดูแลกันครับ
สำหรับเทศบาลเมืองชุมเห็ดมีปริมาณขยะมูลฝอยที่จัดเก็บไปทิ้งที่บ่อขยะเดือนละประมาณ 12 ตัน ซึ่งหลังจากการรณรงค์ให้คัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง ปริมาณขยะก็ลดน้อยลง โดยเฉพาะชุมชนบ้านหนองตราดน้อย ซึ่งมีการคัดแยกขยะมานานกว่า 6 ปี นับเป็นชุมชนต้นแบบที่สามารถจัดการปัญหาขยะจากต้นทางได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งปัจจุบันท้องถิ่นได้พยายามผลักดันและสนับสนุนให้ทุกชุมชนลดการใช้พลาสติก โดยนำภาชนะมาใส่อาหารแทนเพื่อลดขยะพลาสติกซึ่งยากต่อการย่อยสลาย